สวัสดีครับ Product Highlight ของตัว โคโค่พีท Plus นะครับ ก็คือการนำเอาวัสดุเหลือทิ้งก็คือเปลือกมะพร้าวที่มีเยอะอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะครับนำมาวิเคราะห์วิจัยแล้วก็ใส่ความเป็นนวัตกรรมเข้าไปร่วมกับอุทยานวิทยาศาสตร์ จนได้ผลิตภัณฑ์เป็นวัสดุปลูกพืชจากขุยมะพร้าวขึ้นมา ซึ่งสามารถใช้ทดแทนวัสดุนำเข้าก็คือพีทมอสได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังช่วยลดขยะในพื้นที่ช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนในการปลูกพืช สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังสามารถส่งออกไปขายอย่างต่างประเทศได้ โครงการนี้ช่วยเป็นเข็มทิศนำทางนะครับ ช่วยให้บริษัทสามารถดำเนินกิจการไปได้ จากคำแนะนำของคณะกรรมการและก็ทีมงานนะครับ ช่วยแก้ไขข้อบกพร่องต่างๆในด้านธุรกิจ แล้วก็ยังช่วยโปรโมทสินค้าของเราให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง ทำให้มีการเติบโตทางด้านยอดขายอย่างก้าวกระโดด แล้วก็เป็นที่รู้จักทั้งในและต่างประเทศด้วยนะครับ ขอเชิญผู้ประกอบการและนักธุรกิจทุกท่านนะครับ เข้าร่วมโครงการ Thailand Synergy นะครับ โครงการนี้เปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ตัวสำคัญนะครับ ที่จะทำให้ธุรกิจของท่านเนี่ย ดำเนินกิจการไปได้อย่างราบรื่น แล้วก็เป็นที่รู้จักในวงกว้างทั้งในและก็ต่างประเทศนะครับ ครับ เชิญเข้าร่วมโครงการ Thailand Synergy กันเยอะๆนะครับ